สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับ
สวัสดีครับผมวรบครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับ
ครับ
ที่ดินแปลงนี้ติดถนนลาดยางและก็ติดคลองน้ำด้วยครับพี่วรบ
ครับที่ดินตรงนี้กี่ไร่นะครับ
เนื้อที่นะครับ13 ไร่ 75 ตารางวาครับขายในราคา 1,900,000 บาทครับ
ครับที่ดินตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองไผ่ครับอำเภอหนองขยางจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจที่ดินนะครับชีวิตหลังเกษียณหรือว่าจะทำสวนเกษตรนะครับทำโคกหนองนาแล้วก็ต้องการแปลงที่ดินนะครับที่ติดแหล่งน้ำผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ติดตามที่ดินแปลงนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องวันนี้นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่านะครับวันนี้ผมแต่งตัวมานะฮะก็อยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่านะครับเราเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยเรารักกันอยู่แล้วนะครับรักกันมากมาย
อือฮึ ครับผม แต่ก็ไม่เห็นตรงตาม
นะครับ ครับ
กันไปหมดทุกอย่างนะครับ
ใช่ครับก็ไม่ใช่ว่าจะถูกกันไปซะทุกอย่างนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในเรื่องของแนวขอบเขตสำหรับที่ดินแปลงนี้ดีกว่าครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับในเรื่องของแนวขอบเขตนะครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมยืนอยู่ทางด้านของทิศตะวันตก ซึ่งจะเป็นบริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะครับ เราจะลงมาจากถนนเส้น333ครับพี่วรบเข้ามาถึงแปลงที่ดินของเราเนี่ย4
ครับผม
กิโลเมตรเท่านั้นนะครับก่อนจะถึงแปลงที่ดินนะครับก็จะต้องผ่านวัดมงคลคีรีก่อนครับ
แค่ประมาณ300 เมตรครับน้องต่อศักดิ์
300 เมตรเท่านั้นแล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ยนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ
อือฮึ
บริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะครับท่านผู้ชมก็จะมาพร้อมน้ำประปานะครับแล้วก็มีไฟฟ้านะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านในเรื่องของแนวขอบเขตนะครับทางสาธารณะตรงนี้เป็นถนนลาดยางเป็นถนนหลวงนะครับที่จะวิ่งไปสามารถไปอำเภอหนองมะโมงได้นะครับทางด้านนี้จะเป็นทางด้านของทิศตะวันตกครับ ส่วนทางด้านของห้วยขวีใช่ไหมครับพี่วรบ
ห้วยขวีครับ
ห้วยขวีนะครับท่านผู้ชมที่ติดบริเวณของแปลงที่ดินของเรานะครับก็นี่แหละป่าไผ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นเลาะคันสะไปนะครับ
ครับตามแนวต้นไม้อะครับ
ตามแนวต้นไม้ไปนะครับตลอดแนวความยาวทางด้านนี้นะครับจะเป็นทางด้านของทิศใต้ตลอดแนวความยาวที่ติดห้วยขวีคลองขวีนะครับ200 เมตรครับท่านผู้ชม แล้วก็บริเวณของท้ายแปลงที่ดินนะครับก็จะเป็นทางด้านของทิศตะวันออกนะครับตลอดแนวความยาวท้ายแปลงที่ดินนะครับจะอยู่ที่180 เมตรเป็นทิศตะวันออกครับ แล้วก็ส่วนทางด้าน
ทิศเหนือ
ทิศเหนือนะครับพี่ลบทิศเหนือเนี่ยก็จะเลาะแนว เขาเรียกคันนานะครับแนวคันนานี้เลยนะครับวิ่งตัดตรงขึ้นมาถึงทางสาธารณะทางด้านหน้าทางด้านนี้นะครับจะเป็นทางด้านของทิศเหนือตลอดแนวความยาวนะครับอยู่ที่150
ใช่ครับ
เมตรถ้าจากภาพนะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าที่แปลงนี้ต่ำจากถนนนะครับโดยประมาณ1 เมตรเท่านั้นครับเมตรกว่าๆนะครับ
ครับผมอ่าฮะ
พี่วรบครับจากที่เรายืนอยู่ทางด้านหน้านะครับที่เป็นถนนลาดยางเนี่ยเป็นบริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะครับซึ่งตอนนี้นะผมมายืนอยู่ทางด้านของทิศใต้นะครับทิศใต้เนี่ยที่ติดกับคลองขวีครับพี่วรบ
ครับผม
ตลอดแนวความยาวย้ำกันอีกสักครั้งนะครับว่าติดคลองน้ำลักษณะแบบนี้200 เมตรนะครับ
ได้มีน้ำเต็มๆเลยนะครับตอนนี้
ครับผม ในเรื่องของน้ำนี่มาจากทางด้านไหนนะครับพี่วรบ
เอาทางด้านอำเภอหนองฉางครับน้องต่อศักดิ์
ครับผมก็ต้องมาตั้งแต่อำเภอห้วยคดเลยใช่ไหมครับ
ห้วยคดหนองช้างแล้วก็มาตรงนี้ครับหนองขยาง
ครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการที่ดินนะครับที่จะทำสวนเกษตรนะครับแล้วก็ต้องการน้ำนะครับก็ผมว่าที่ดินแปลงนี้ก็ถือว่าเหมาะเลยนะครับแล้วก็บริเวณของแปลงที่ดินนะครับจะเห็นได้ว่าขุดบ่อบาดาลเอาไว้นะครับ
อือฮึ ครับผม เจาะบาดาลไว้สำรองด้วยครับ
ครับผม สำหรับการไปมาสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมแปลงที่ดินนะครับจะห่างจากอำเภอหนองขยางนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะมีเซเว่นนะครับแล้วก็มีตลาดสดนะครับโรงพยาบาล8 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ห่างจากห้างเทสโก้โลตัสอำเภอหนองฉางนะครับ10 กิโลเมตรเท่านั้นห่างจากตัวเมืองนะครับ20 กิโลนะครับท่านผู้ชมตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีเลยนะครับแล้วก็ห่างจากกทมนะครับอยู่ที่200 กิโลเมตรครับพี่วรบ
ครับผม
ซึ่งบริเวณของแปลงที่ดินนะครับในเรื่องของดินเนี่ยนะครับเท่าที่ผมกับพี่วรบเดินดูกันเนี่ยลักษณะนั้นก็จะเป็นดินร่วนใช่ไหมฮะ
เป็นดินร่วนปนทรายครับ
เดี๋ยวตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินเข้ามานะครับทางด้าน ในแปลงที่ดินนะครับอันนี้คือห้วยควีครับท่านผู้ชมนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะก็จะมีน้ำไหลผ่านลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับผม
ก็เหมาะกับท่านผู้ชมอย่างที่บอกไปนะครับว่าต้องการที่ดินนะครับทำสวนเกษตรทำโคกหนองนาหรือว่าจะอยู่อาศัยนะครับสามารถอยู่ได้จริงนะสำหรับที่ดินแปลงนี้
ใช่ครับ
บริเวณโดยรอบนะครับถ้าท่านผู้ชมได้เห็นจากภาพมุมสูงไปแล้วจะเห็นได้ว่ามีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางนะครับ
เป็นกลุ่มหมู่บ้านเลยครับตรงนี้ฮะ
เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับผมกับพี่วรบนะครับในเรื่องของรายละเอียดสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างส่วนผมกับพี่วรบวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ